และนี่คือวันแรกที่ย้ายเข้ามาในอพาร์ตเมนต์นะครับผมมาเดี๋ยวเราจะทำการเช่าห้องนะครับหาห้องเช่าก่อนนะว่าจะเช่าห้องไหนดีนะครับเอาด้านนี้ดีกว่าเนาะด้านนี้ยังไม่ได้แต่งเลยเช่าแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับแม่2คนนะเดี๋ยวเช่าแล้วนะครับ อันนี้คือห้องของเราแล้วนะฮะเดี๋ยวเราขอตกแต่งก่อนตกแต่งห้องเสร็จแล้วเรียบร้อยนะฮะอันนี้จะเป็นห้องของคุณแม่นะครับส่วนตรงนี้เป็นห้องของบีมนะฮะขอแม่เล่นคอมหน่อยนะเดี๋ยวแม่หางานก่อนนะลูกกฎหมายเหรอแต่ว่าอันเนี้ยมันได้เงินเยอะ เอางานแพทย์แล้วกันแม่ได้งานแล้วเย้7 โมงเมื่อคุณแม่ได้งานแล้วเราต้องย้ายไปวิทยาลัยได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราย้ายเข้ามหาวิทยาลัยกันเลยดีกว่ามาคุณกำลังจะออกจากครอบครัวนี้และย้ายเข้ามหาวิทยาลัยคุณแน่ใจหรือเปล่าแน่ใจฮะโอ้แท็กซี่มารับแล้วนะครับเตรียมตัวจะย้ายไปมหาวิทยาลัยกันเลยนะฮะขึ้นรถก่อนนี่ โอ้ยแท็กซี่ไม่เห็นมีคนเลย โอ้ยแม่มาส่ง ลูกเข้ามหาวิทยาลัย
Mescu.
โอ้ยปลื้มปริ่ม ว้าว อุ้ยเต้น อุ้ยนี่เปลี่ยนชุด เป็นนักศึกษาเต็มตัวแล้ว โอ้ยแม่กอด เดี๋ยวเจอกันนะครับแม่เดี๋ยวผมเรียนจบเดี๋ยวผมกลับไปช่วยแม่ทำงานนะ บ๊ายบายครับ อุ้ยอะไร <laughs> แม่บอกอะไรของมันเนี่ย นี่ฮะแม่มาส่งเรามาที่หอพักแล้วนะครับเรียบร้อยเดี๋ยวเราขอดูละแวกหอพักเราด้านนอกนะฮะเป็นอย่างไรโอ้สวยนะฮะ มี12ห้องด้วยกันเดี๋ยวเราต้องไปจองห้องก่อนนะข้างล่างนี่จะเป็นแบบส่วนกลางนะมีห้องคอมมีห้องครัวเพื่อนๆว่าจะเอาห้องไหนดีฮะเดี๋ยวผมขอเลือกก่อนนะจองห้องนี้แล้วกันนะฮะมันอยู่ใกล้ห้องน้ำดีเราจองห้องนี้ครับห้องอยู่ใกล้ห้องน้ำนี่มีรูปหน้าเราด้วยเจ๋งว่ะ นี่คือห้องเรานะมาทำความรู้จักกับเพื่อนหน่อยไหมบีมลงมาคุยกันมาหาเพื่อน สวัสดีเราชื่อบีมนะเธอชื่อเลอซี่นะฮะคนนี้นี่อุ้ยเพื่อนมาเต็มเลยคนอื่นเขานั่งอ่านหนังสือกันแต่เราก็มาหาเพื่อนใหม่นะแต่งห้องซะหน่อยดีกว่านะครับผมตกแต่งห้องเสร็จแล้วนะครับทาสีใหม่ด้วยเป็นสีเขียวมะนาวแบบนี้แล้วก็มีโต๊ะคอมมีชั้นหนังสือนะเตียงนอนใหม่มีทีวีติดผนังด้วยเจ๋งว่ะเหมือนจะหิวนะฮะโอ้ย มีพ่อครัวด้วยเหรอเหมือนจะมีเรียนในอีก1ชั่วโมงนะฮะเหมือนต้องเตรียมไปเรียนแล้วแน่เลยเนี่ยเดินออกมาแล้วตอนนี้บีมไปเรียนอยู่นะครับผมแต่ว่าวิชาเอกเรายังไม่ได้ระบุเดี๋ยวขอเลือกวิชาเอกเลยดีกว่านะวันนี้มันมีให้เลือก วิทยาเหรอจิตวิทยา ศิลป์ดีไหมศิลป์ดีกว่าเนาะเลือกวิชาเอกศิลปะแล้วกันครับผมตอนนี้เราได้วิชาเอกแล้วควรจะนอนก่อนทักษะที่เราต้องมีกลไกมีสร้างสรรค์แล้วก็ความสะอาดนะ เราอ่านหนังสือกันดีกว่านะกลไกเหรอมีเรียนบ่าย 2นะฮะถึง4 โมงนะครับได้เวลาไปเรียนแล้วครับฤดูแต่งตัวโอเคกลับมาแล้วฮะฉันไม่ได้ข่าวคุณนานเลยแม่ทักมาแล้วต้องมาเขียนรายงานกลางเทอมด้วยนี่หว่านี่เขียนรายงานประจำเทอมเดี๋ยวทำรายงานกันครับตอนนี้เราอยู่ชั้นปีที่1นะ อีก32ชั่วโมงจะสอบปลายภาคด้วยตื่นแล้วตื่นมาอ่านหนังสือก่อนเลยแล้วกันนะอยากทำอาหารเป็น <laughs> อ่านหนังสือก่อนแต่ไม่เกี่ยวกับบทเรียนที่จะเรียนเหลือ1ชั่วโมงเราจะไปเรียนแล้วนะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยอะเปลี่ยนชุดก่อนดีไหมเหมือนจะลืมทำการบ้านว่ะโอเคเฮ้ยทำไมนี่ไม่อาบน้ำ <laughs> ตอนนี้บีมไปเรียนอยู่นะฮะโอเคกลับมาแล้วซิลเวอร์ไม่ได้เป็นเพื่อนของครอบครัวอีกต่อไปแล้วความสนใจการติดต่อสูญหายไปบางทีมันอาจจะไม่สายเกินที่จะซ่อมแซมอุ้ยไม่ได้โทรหาแม่เลยอะโทรหาแม่โทรหาแม่โทรหาแม่ก่อน นี่ไงนี่ได้คุยกับแม่แล้วไม่รู้ว่าโทรศัพท์อยู่ตรงนี้ <laughs> คิดถึงบ้านครับคิดถึงบ้านคิดถึงแม่ด้วยครับเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเชิญแม่มาที่นี่มากินข้าวก่อนหิวเฮ้ยทำไมตรงนู้นเน่าแล้วตรงนี้เน่าวะเนี่ยกินได้อยู่ใช่ไหมเนี่ยทำการบ้านก่อนดีกว่านะแล้วก็ค่อยนอน ข้อนี้ทำไงนะโอเคการบ้านเสร็จแล้วชิบหายแล้วคณะกรรมการบอกว่าจะเริ่มการสอบปลายภาคอีก5ชั่วโมงนี่4ชั่วโมงคุณลุงมาทำอาหารให้กินเช้ามากนะครับพ่อครัวโอเค กินแป๊บเดียวมันถึงเวลาสอบแล้วตอนนี้สอบอยู่นะครับสอบ2ชั่วโมงหรือเปล่านี่มาแล้วบีมได้เรียนจบภาคเรียนนี้แล้วบีม <laughs> ได้เกรด 4 <laughs> ได้ทุนมา400แล้วดูใส่เสื้อไปสอบดิไม่โดนด่ากูแล้วใครมาบินนี่ไงแจ้งหนี้แน่เลยฮะชำระหนี้ก่อนเรียบร้อยโอ้โหได้เกรด 4 ได้ 2.00 <laughs> เทอมนี้ยังเอาใหม่ได้ฮะโอ้เรียนไวมากอ่ะอ๋อเราเปลี่ยนนี่ว่าโหเพิ่งสอบเสร็จแล้วก็เรียนต่อเลยนะฮะโอเคจะแย่เอานะครับเรียนเสร็จแล้วแม่จะนอนหรือยังนะอุ้ยลุงมาพอดีเลยลุงทำอาหารแต่ตี 4เลยเหรอเพิ่งดูเวลานะแม่จะตื่นยังวะเดี๋ยวโทรหาแม่ก่อน <laughs> โดนแม่ด่าบ้าเลยโอเคคุยกับเพื่อนก่อนก็ได้แล้วที่สำคัญอย่าลืมทำการบ้านนะเกรดจะตกนะครับเทอมนี้ไม่เอาเทอมนี้เราต้องได้3ไม่ก็4เราเรียน5โมงนี่ว่ายังไม่ได้นอนเลยเรานอนแบบเหมือนนอน2รอบอะพักผ่อนก่อนได้เวลาเรียนแล้วโอเคโหเดินห่อมาเลยเรียนเสร็จแล้วขอนอนก่อนแล้วกันฮะหรือว่าเทอมที่แล้วเราลืมทำรายงานไม่ครบวะความสนุกหมดเล่นเกมก่อนอีก25ชั่วโมงก็คืออีกวันหนึ่งดิจะสอบปลายภาคอีกอะพลังงานไม่มีวะขอนอนก่อนเดี๋ยวต้องไปเรียนต่อได้เวลาเรียน อุ้ยแม่งอนยังไงเดี๋ยวโทรหาแม่เดี๋ยวกลับมาโทรหาแม่โอเคกลับมาแล้วโทรหาแม่ก่อนเดี๋ยวแม่งอนนะสวัสดีครับแม่ก็ตอนนี้ก็โอเคครับเกรดก็ อยู่ในที่น่าพอใจนะครับไม่ได้1ได้2 <laughs> นะครับตอนนี้ยังยุ่งๆอยู่ครับช่วงนี้ก็เดี๋ยวจะใกล้สอบปลายภาคแล้วครับ ใกล้จะขึ้นปี2แล้วเนาะรู้สึกว่าต้องโดดเชือกซะหน่อยตรงทักษะเราเหลือร่างกายนะครับนี่มาตรการแสดงออกในชั้นเรียนนะครับก็คือเต็มหลอดมันก็จะดีนะส่งผลกับตอนที่เราจะสอบเหลืออีก11ชั่วโมงมาเขียนรายงานให้เสร็จก่อนเย้นี่หลอดเต็มแล้วมีสิทธิ์ที่พรุ่งนี้เราจะได้ A หรือเปล่า9ชั่วโมงก่อนสอบปลายภาคได้เวลานอนหลับพักผ่อนนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องสอบปลายภาคกันแล้วใครเครียดนะฮะจะใกล้สอบแล้วโอเคได้เวลาสอบแล้วไปครับไปสอบก่อนโอเค ได้ A บวกเว้ยว้าวบีมเรียนจบภาคการศึกษานี้ด้วยคะแนนที่สูงพอจะติดอยู่ในรายชื่อเกียรติยศเก่งนี่บีมคุณมีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะได้เลื่อนชั้นเป็นปี2บีมจบภาคเรียนนี้ด้วยคะแนน A บวกดังนั้นทางวิทยาลัยจึงมอบทุนให้ 1,200 เลยเหรออุ้ยทำไมคนนี้ไม่อาบน้ำใครวะเนี่ย ชูรีโทรหาแม่ก่อนให้แม่มาหาเลยอ๋อไม่อยู่เหรอแม่น่าจะทำงานอยู่นะครับซึ่งตอนนี้เราปี2แล้วนะเกรด3นะไม่ได้แย่นะเนี่ยสภาพแวดล้อมแย่แล้วทำไมไม่อาบน้ำชูรีอะนอนก่อนเลยเดี๋ยวไม่มีแรงไปเรียนโอ้โหหนาวนะเนี่ยหน้าหนาวแล้วเพื่อนดูดิหิมะตกไปครับได้เวลาตื่นเรียนแล้วตื่นไปเลยเพราะว่าเมื่อคืนเราอาบน้ำแล้ว <laughs> แล้วคือไม่ใส่เสื้อไปเรียนด้วยนะโอเคเรียนเสร็จแล้วใช่ไหมสภาพแวดล้อมเหรอนอนก่อนแล้วกันจริงๆอะสภาพแวดล้อมในห้องนอนเราอะโคตรดีนะตกลงแม่มาไหมเนี่ยมาเลยแม่มาเลยนี่ว่าแม่อะนี่ไง อ๋อเหมือนตอนแรกแม่มาแล้วแต่ว่าเรา ไม่เห็นนะเราลืมต้อนรับแม่ดื่มฉลอง ผมขึ้นปี2ด้วยเกรด A บวกนะแม่ได้ 3.00 แน่เอ้ยนี่เอ้ยน่ารักอะนี่ฮะคุยกันต่างๆนานามืดแล้วนะแม่กลับไหม มืดแล้วนะหรือแม่จะนอนนี่แม่ขึ้นมาอยู่ด้วยนะเนี่ยใครโทรมาโทรศัพท์ข้างบนก็มีผมขอนอนก่อนแล้วกันเราเรียน10 โมงนี่หว่าอ่ะใกล้ละไปเรียนก่อนไปเรียนหิมะตกหนักมากเพื่อนดูดิโอเคเรียนเสร็จแล้วนะฮะมา จ่ายค่านู่นค่านี้ก่อนทำไมมันไม่อาบน้ำกันไว้2คนเนี่ยเหม็นเต้า2คนเลย เดี๋ยวทำการบ้านอีกนิดนึงนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปนอนละโอ้ยอันนี้อาบน้ำแล้วเหรอคนเนี้ยเธออาบน้ำแล้วเหรอ <laughs> มานั่งทำการบ้านด้วย มาช่วยหรือว่ามันเป็นภาระโอเคได้เวลานอนครับโอ้ยสอบ midterm อีก12ชั่วโมงนะเที่ยงคืนแล้วตื่นมาทำไมรีบตื่นจังหิวโอ้โหคุณลุงมาได้ทันเวลาพอดีมากโอ้โหเสิร์ฟร้อนๆแบบนี้กำหนดให้สอบปลายภาคของบีมนะอีก5ชั่วโมงอีก5ชั่วโมงสอบปลายภาคแล้วได้เวลาไปสอบปลายภาคแล้ววิ่ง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 ใหญ่เลยไปแล้วครับสอบปลายภาคแล้วฮะลืมเก็บที่นอนอีกนี่ฮะ บีมได้เรียนจบภาคนี้แล้วนะฮะภาคเรียนนี้ได้ A บวกเหมือนเดิมได้ทุนมา 1,200 ซิมริออนสุดปะล่ะอุ้ยไปเรียนภาคค่ำเลยเหรอภาพวาดสีน้ำอ๋อมันจะมีวิชาแต่ละวิชานะเนี่ย1 ทุ่มถึง3 ทุ่มนะครับเป็นวิชาภาคค่ำซะด้วยจะลงมาโทรหาแม่แกตรงนี้ก็มีโทรศัพท์โทรหาแม่ก่อนอ๋อจะเรียนอีกแล้วเหรอโอ้โหสอบปุ๊บไปเรียนปั๊บอีกแล้วโอเค อาบน้ำนอนก่อนดีกว่าเหนื่อยนะครับเพราะว่าสอบเสร็จแล้วก็ไปเรียนต่อเลยอะนอนก่อนแล้วกันนะครับทีนี้เราก็จะใช้ชีวิตตอนกลางคืนได้นะเพราะว่าเราเรียน1 ทุ่มของอีกวันหนึ่งเลยอะคุยกับ ดิเลกแล้วกันใครคือดิเลกก็ไม่รู้คุยเล่นกับดิเลกเราเรียนตั้ง1 ทุ่มนี่นายังมีเวลาแบ่งเวลามาเขียนรายงานสักหน่อยนะทำไมชอบเอาจดหมายมาวางไว้ตรงนี้อะตื่นพอดีไปเรียนรู้สึกว่าเหนื่อยมากเลยนะเนี่ยคุณลุงกลับแล้วหรอทำเองเลยแล้วกันนะสปาเกตตี้แล้วกันอย่าไฟไหม้ก็พอเรามี skill ในการทำอาหารอยู่นะเนี่ย เยี่ยมไปเลยน่ากินมากฮะไม่เหลือให้ใครกินเลยเพราะทำกินคนเดียวจะเหลือให้ใครนอนก่อนแล้วกันครับอีก28ชั่วโมงจะถึงการสอบปลายภาคแล้วโอ้โหไวมากเลยนะครับจะจบปี2แล้วหรอห้องน้ำไม่ดีเลยไม่มีแม่บ้านหรอต้องมาขัดเองนะเนี่ยเราก็ใช้เลยแต่ว่าเรายังทำรายงานไม่เสร็จนี่หว่าลืม อ้าวลืมต้องเข้าเรียนก่อนดีกว่าเทอมนี้อาจจะได้แค่ B นะเนี่ยทักษะเราไม่เต็มนะครับเดี๋ยวขอเขียนรายงานให้เสร็จก่อนโอเคเขียนรายงานเสร็จแล้วนะฮะตอนนี้อีก14ชั่วโมงสอบปลายภาคโอเควาดรูป ยังไม่เสร็จนะแต่เราต้องพักผ่อนแล้วล่ะอีก10ชั่วโมงสอบปลายภาคงั้นเรามาบูตขออ่านหนังสือก่อนอ่านหนังสือทำอาหารนะครับมีสิทธิ์ที่จะได้ A แต่ว่าไม่รู้จะได้ A บวกหรือเปล่าเหลืออีก7ชั่วโมงก่อนสอบปลายภาคคณะกรรมการสอบของมหาวิทยาลัยกำหนดให้สอบปลายภาคของบีมเริ่มใน5ชั่วโมงอย่าไปสายนะภาพวาดสมบูรณ์ขายมันหรือเข้าสู่โหมดซื้อแล้วนำไปแขวนที่ผนังอุ้ยขายได้ไหมขายได้4เหรียญเหรอขายก็ได้ <laughs> ขายมันจะได้เวลาไปสอบแล้วนะครับไปสอบกันเลยดีกว่าดูดิเพื่อนเดินตามแล้วไปสอบกันสอบเสร็จแล้วอันนี้เอ่ยบีมีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะได้เลื่อนชั้นเป็นปี3แล้วนะฮะจบภาคเรียนด้วยคะแนน A ลบอ้าวทำไมได้ A ลบอ่ะ <laughs> ได้ A ลบเฉยเลย ได้ทุนการศึกษานะครับ 1,000 นะฮะปี3คือโอกาสสุดท้ายที่จะเปลี่ยนวิชาเอกเพราะเมื่อบีมเป็นนักศึกษาปี4แล้วจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้มีประสบการณ์ชีวิตมากพอที่จะเปลี่ยนปณิธานคุณต้องการเปลี่ยนปณิธานของบีมหรือไม่ไม่เปลี่ยนโอเคได้ทุนมาตั้ง 1,000 บาทแน่ตอนนี้ปี3แล้วนะฮะต้องเข้าเรียนไหมดีนะชะงักว่าต้องเข้าเรียนโอเคเหนื่อยนะเนี่ยสอบเสร็จแล้วไปเรียนเลยอะดีนะผมยังเห็นว่า ต้องไปเข้าเรียนนะ <laughs> กินก่อนแล้วกันนะเราขยันนะเราขอ <laughs> เขียนรายงานก่อนเลยดีกว่าเราเรียน4โมงใช่ไหมวันนี้เดี๋ยวเราจะชวนออกเดทดีไหมเฮ้ยแต่เนี่ยเอมิลี่กับเลอซี่แต่เลอซี่ไม่ค่อยอาบน้ำอ่ะดูซิเอมิลี่จะเล่นกับเราหรือเปล่า อันแน่ ผิวปากใส <laughs> จีบต่อครับหวานเสน่ห์ซะหน่อยเลยอะอุ้ยนางไม่ชอบเราไปซะแล้วเดี๋ยวมาคุยด้วยใหม่นะไปเรียนก่อนเอมิลี่อุ้ยเพิ่งเห็นเกรดเฉลี่ยเรา 3.4 นี่ว่าประวัติศาสตร์อะไรนะศิลปะเดี๋ยวเหมือนว่าจะจีบใครไม่ติดเลยโอ้ยยังวาดไม่เสร็จ <laughs> เพราะเรียกใครอ่ะอุ้ย อุ้ยทำนิสัยอย่างนี้ดิขอโทษขอโทษขอโทษ มากระชับความสัมพันธ์กันหน่อยนี่แม่บ้านที่เราจ้างมาแล้วมาช่วยทำความสะอาดหน่อยครับแม่บ้านมาเบาสมองเถอะ จีบใครก็ไม่ติด ตัวนี้เป็นตู้เย็นเลยนะเพิ่งเห็นตีกันเนี่ยสองคนนี้ ทำไมไม่ชอบหน้ากันหรอดูดิตีกันอีกแล้วว่าไม่ดีนะ นั่งทำการบ้านก่อนไปสอบ เป็นการทบทวนโอเคครับได้เวลาเอ้าไปเรียนก่อนคือเราไปเรียนมันถึงเวลาเรียนเราแล้วนี่หว่า แล้วคือไปสอบเลยปะถ้าไปเรียนแล้วก็คือสอบเลยปะอุ้ยแต่หลอดเราเต็มเรียบร้อยฮะนี่คือเทอมสุดท้ายของปี3ของบีมโอกาสสุดท้ายที่บีมจะเปลี่ยนวิชาเอกแล้วได้ทุนมา 1,200 เหมือนเดิมนะครับเข้าเรียนนะครับ9โมงถึง11โมงนะครับตอนนี้ประวัติศาสตร์ศิลปะ2นะฮะได้ 3.5 วันตอนเนี้ยเราอยู่แต่ในหอพักเนาะมันก็ไปร้านกาแฟดีไหมร้านกาแฟไปคาเฟ่เผื่อจะเจอแบบ สาวๆเนาะเราจะปี4แล้วยังไม่มีแฟนเลยนะเราต้องไปหาแฟนก่อนนะอุ้ยทำไมอ้วนอ่ะกินเยอะเราลืมแต่งตัวเท่ๆมาว่ะดูดิอ้วนลงพุงแบบนี้ จะไปจีบใครเขาติดวะมันเป็นร้านกาแฟแบบผู้ใหญ่นี่ว่ะ อยากกินขอเป็นลาเต้นะฮะได้แล้วครับแบบนี้ก็ได้หรอไม่ไปนั่งกับคนอื่นเขาด้วยนะมีแต่ผู้ใหญ่อะมาทำไมก่อนกลับดีกว่านะไม่มีใครเลยอุ้ยภาพวาดนี้ดีนะฮะเดี๋ยวเอามาติดผนังดีกว่าเอามาติดผนังแล้วเรียบร้อยโคตรสวยอะเพื่อน นี่นั่งเขียนรายงานต่อดีกว่าโอเคเขียนรายงานเสร็จแล้วพรุ่งนี้เรามีเรียน9โมงนะฮะได้เวลาเข้าเรียนแล้วโอเค เลิกเรียนแล้วเดี๋ยวค่อยทำการบ้านได้ไหม นางคนนี้คือเพื่อนห้องเราเหรอคุยได้ไหมคุยกับนางสิสวัสดีครับพอดีไม่เคยเจอเธอมาก่อนเลยจีบเลยแล้วกันไม่มัวช้าคุยกันถูกคออุ้ยใช่หรออุ้ยคนบ้านเดียวกันเลยเนี่ยลองจีบลองจีบว้าว นางเหมือนจะชอบเรานะครับ เอมิลี่อย่าหึงนะเอมิลี่อย่าหึงนะทำการบ้านก่อนไม่ได้ทำนานแล้วมาอ่านหนังสือเพิ่มทักษะอาหารกันดีกว่าอ่านยันเช้ายอดมากเราเรียน9 โมงนี่หว่า แต่งนิยายเรื่องอะไรดีเฮ้ยได้เวลาเรียนเลยนี่หว่ามัวแต่แต่งนิยายไปเรียนก่อนเวรกรรมไฟไหม้เฉยลุงทำอะไรเนี่ยลุงทำไฟไหม้ โอ้ยอยู่มาตั้งนานไฟไม่ไหม้แหมนั่งคุยกันนั่งคุยกันคนนี้ชื่ออะไรชูสีชูรีชูฟรีโทรศัพท์ซิม เดี๋ยวขอคุย เราคุยกับใครได้บ้างอะเจสซี่นี่ฮะ ดีนะเจสซี่ยังไม่นอนเที่ยงคืนยังไม่นอนอีกเหรอจะปี 4แล้วยังไม่มีแฟนเลยนะคนกำลังจะนอนมีเรียนนี่หว่าเรียนโอ้โหถอดเสื้ออย่างเงี้ยรู้สึกว่าเราต้องมีเครื่องออกกำลังกายแล้ว <laughs> วิ่งก่อนเลยกัน ออกกำลังกายก่อนจะไปสอบได้ A บวกแน่นอนเลยเพื่อนๆดูหลอดนี้ดิมันเต็มนะเนี่ย A บวกต้องเป็นของเราได้เวลาไปสอบแล้วเยี่ยมครับผมตอนนี้เรียนจบแล้วนะฮะเรียนจบภาคการศึกษานี้ด้วยคะแนนสูงสูงทุกครั้งเลยได้ A บวก <laughs> คุณสมบัติครบถ้วนได้เลื่อนชั้นปี 4นะครับได้คะแนน A บวกได้ 1,200 นะครับทุนแล้วก็อะไรอะถึงเวลาที่จะมุ่งศึกษาเฉพาะสาขาวิชาให้จบนะครับบีมจะไม่สามารถเปลี่ยนวิชาเอกได้อีกนะฮะบีมจะได้รับประสบการณ์ชีวิตมากพอที่จะสามารถล็อกความปรารถนาได้2ประการใน1หน้าต่างนะโอเคตอนนี้อุ้ยพุงหายไปแล้วดูที่เราออกกำลังกายนะครับเพื่อวันนี้เป็นเพื่อนสนิทของเจสซี่ต้องเป็นให้ได้นะก็คือสามารถล็อกได้ใช่ไหมล็อกมงได้2อันโอเครู้เรื่องฝนตกแล้วนี่ว่าโทรหาแม่ก่อนครับผมได้ A บวกครับ 3.6 ว่ะใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วใช่ฮะผมชอบกินไข่ดาวใช่แล้วก็แกงอะไรว่าแกงส้มแม่น่าจะนอนแล้วล่ะอาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อนแล้วค่อยมานอนนะเอาเฮ้ยใครมันมาอยู่ตรงนี้แหละเฮ้ยอาบด้วยกันได้เหรอมาครับทายหน่อยนะเหมือนจะง่วงนอนก่อนดีกว่าตี 1แล้วนอนเต็มอิ่มแล้วแต่ว่าหิวนะลงมาหาอะไรกินดีกว่านี่ดูวิธีการทำแฮมเบอร์เกอร์ของเจ้าบีนี่มันคือเนื้ออะไรเนื้อหมูโอ้โหกินนานมากเรามีเรียน1 ทุ่มนะวิชาอะไรวะเนี่ย intention อะไรทุกอย่างโอเคตอนนี้ทักษะเราเต็มเปี่ยมแล้วตอนนี้กี่โมง11 โมงใช่ไหมโทรหาเจสซี่ดีกว่าเชิญมาดีกว่าคุณช่างดีจริงๆที่ชวนฉันต้อนรับมาต้อนรับลองไหมลองค่อยๆไหมจีบไหม กุมมือยังไม่ได้พูดคุยหวานซึ้งก่อนแล้วกันอุ้ยได้นะฮะ เหมือนจะเริ่มจีบได้แล้วโอ้ยหัวใจขึ้นหัวโอ้ยกอดกันได้แล้วเชโด เราจะมาลองให้จูบแรกจูบแรกนางจะชอบเราไหมนางจะใจอ่อนไหม จูบแรกได้ไหมจ๊ะอุ้ย ได้เชโดนี่ เอาละ <laughs> ดูหน้ามัน จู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  เยี่ยมยอดโอ้โหร้อยเลยเหรอ ดูดื่มดูดื่มโอ้ย เรียบร้อย ในที่สุดเราก็ได้คู่รักคู่ใหม่แห่งหอพักนี้โอ้โหนี่เสน่ห์เหลือล้น <laughs> แต่ว่าเรา ยังไม่ได้เป็นเพื่อนสนิทนะแต่ว่าข้ามเส้นมาแล้วโอ้ยเดี๋ยวเราต้องไปเรียนแล้วนะเจสซี่เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะอุ้ยเลิกเรียน4 ทุ่มเลยเหรอ ปี 4นี่เรียนแบบว่าทำไมการแสดงออกในชั้นเรียนเรามันน้อยวะลืมทำการบ้านหรือเปล่าขอทำการบ้านก่อนกันนะทำการบ้านก่อนนะจ๊ะอุ้ยนี่มันดึกตี 2แล้วนะเจสซี่ยังไม่กลับบ้านอีกอะ มาจูบกันดีกว่ามาจูจุ๊บจูจุ๊บจูจุ๊บมาจูจุ๊บกันซะหน่อยสิโอ้ย ทำไมเธอยังไม่กลับบ้านล่ะจะชวนไปนอนด้วยกันก็ไม่ได้เพราะว่าเตียงมีเตียงเดียวเนาะโอเคบอกลาแล้วนางน่าจะกลับหอแล้วนะครับเพราะว่าออกมาดึกแล้วไว้เจอกันนะจ๊ะเจสซี่จ๋า ปั่นรายงานก่อนปั่นรายงานก่อนเทอมนี้เราต้องได้ A อีกนะฮะเรียบร้อยทำรายงานเสร็จแล้วนะครับหารายได้เสริมไหมคือยังไงทำงานในโรงอาหารอ๋อแบบนี้หรอแปลกใหม่ดีว่ะทำงานในโรงอาหารก็คือไล่ลุงออกเหรอสังเกตว่าเรายืนเนี่ยเราได้เงินเนี่ยมันขึ้น10 simoleon ตลอดเลยอ๋อแล้วก็พออาหารหมดเราก็ต้องมาทำอาหารเพิ่มแบบนี้ว้าวเมนูเดียวกับที่เรากินเมื่อกี้เลยนี่หว่าที่ลุงทำอะทำงานเสริมก่อนที่จะไปเรียนแต่ว่ามันไม่ได้ทำอะไรเลยออกจากงานได้ไหมมาทำได้ตลอดนะเนี่ยมากดตัวนี้แล้วก็มาทำงานในโรงอาหารนะครับหารายได้เสริมเจ๋งว่าชุดเราเนี่ยมันชุดเดิมนะเนี่ยเดี๋ยวเราต้อง ไปร้านซื้อเสื้อใหม่นะเดี๋ยวค่อยชวนเจสซี่ไปได้เวลาเรียนแล้วครับเรียนเสร็จแล้วแล้วไม่ต้องมาตัดหญ้าล่ะเรียนเสร็จทีไรชอบมาตัดหญ้าให้โทรหาเจสซี่หน่อยเจสซี่จะมาหาไหมเจสซี่มาแล้วสวัสดีจ้า โอ้ยมาไม่ได้เจอกันนานเลยแต่ เต้นกันเต้นจังหวะช้าๆเพลงได้เปิดป่ะเพลงเปิดอยู่นะสวีทกันอีกแล้วสองคนนี้ อุ้ยแรงไปแรงไป ขอมั่นได้เหรอขอค้างคืนโอ้ยโหกินเยอะพุงออก พุงหายแล้ว <laughs> ผอมแล้วมันเก็บเกี่ยวเงินได้ด้วยเดี๋ยวลองดูดิเป็นยังไงปึ๊บได้เงินเพิ่มเหรออาบน้ำก่อนอาบน้ำเสร็จเราก็จะนอนแล้วเฮ้ยตื่นตื่น ได้เวลาไปเรียนเลิกเรียนไวมากเราไปเดทดีกว่าไปเดทอ๋อเจสซี่ไปไหนอะเฮ้ยโทรหาเจสซี่ได้แล้วไปออกเดทกันดีกว่านะพื้นที่ส่วนกลางดีกว่าไปเดี๋ยวเราจะไปซื้อเสื้อด้วยนะไปร้านเสื้อดีกว่าร้านเสื้อผ้าในวิทยาลัยโอเคมาถึงแล้วอุ้ยนี่ไงเจสซี่มาด้วยกันเราก็ยังไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอยู่ดีนะเนี่ยเสื้อที่จะเหมาะกับเรานะนี่เลยเอาใส่รถเข็นไปก่อนนะเสื้อกล้ามสักอันหนึ่งไหมเฮ้ยเสื้อนี้ดีกว่าดูเท่ๆซื้อชุดให้กับเจสซี่หนึ่งอันแล้วกันนะเฮ้ยหลายๆหลายๆชุดเลยโอเคดูในตะกร้าตอนนี้เรามีอยู่9ชิ้นนะซื้อให้เจสซี่ด้วยโอเคจ่ายเงิน โอเคอย่าหวานเสน่ห์เว้ยเราจะใส่ชุดนี้ แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้ฮะเรียบร้อยเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวเราจะให้ของขวัญนะเสื้อเหรอยังให้ไม่ได้เหรอให้เป็นขนม <laughs> อะไรวะ เสิร์ฟอาหารอ่ะฉันให้ของขวัญเธอนะมีนักศึกษามาเต็มเลยครับตรงนี้เพราะว่ามันเป็นร้านเสื้อผ้าในมหาวิทยาลัยโอบกอดใต้เมฆคือไงนั่งเหรออุ้ยโรแมนติกจัดเวลากำลังจะหมดแล้วมันต้องรีบแล้วล่ะ เรียบร้อยมาโอเคงั้นก็ขอบใจนะครับว่ามันน่าจะดีกว่านี้ก็ได้คุณก็รู้โอ้ยรู้แหละซื้อโทรศัพท์มือถือซื้อเขา2เครื่องเลยแล้วกันให้กับเจสซี่อันหนึ่งนี่ มีของขวัญมาให้ เซอร์ไพรส์นะเธอคงไม่รู้ว่าเราซื้อโทรศัพท์ให้แหละเจสซี่กลับแล้วเหรอแยกย้ายกันแล้วเหรอซื้อหนังสือกลับบ้านเฮ้ยใครอะมันมาหว่านล้อมอะไรแล้ววะพ่อมดหรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวจะกลับบ้านครับชี่น่ากลัวว่ะกลับบ้านดีกว่าทำไมชอบใส่ชุดนี้วะอุ้ยเก็บเกี่ยวแล้วเก็บเกี่ยวเราทำการบ้านหรือยังวะลืมทำการบ้านเลยมัวแต่เป็นเดทเราเรียนตอนเช้านี่หว่าเหลืออีกตั้งหลายชั่วโมงเลยเหลืออีก18ชั่วโมงก่อนสอบปลายภาคลุงเก็บจานเดี๋ยวแมลงวันตอมแล้วว่าสั่งอะไรกินบ้างดีกว่าพิซซ่าดีกว่าใครโทรมาแมทธิวเพื่อนของฉันเจสซี่มีเวลายอดเยี่ยมกับคุณในวันก่อนฉันเลยถามคุณว่าอยากไป downtown ด้วยกันไหมแกคือใครไอ้แมทธิวเป็นเพื่อนกับเจสซี่เหรอเจสซี่ไม่เห็นเล่าเรื่องแกให้ฟังเลยต้องโทรหาเจสซี่ละ เจสซี่เพื่อนของเธอมาว่าฉันเชิญเจสซี่มาเจสซี่จะมาไหมยินดีจะไปพบเธอเสมอเลยจ้าจะไปเดี๋ยวนี้เลย <laughs> ตลกว่ะหวัดดีจ้าเดี๋ยว14ชั่วโมงเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไอ้นี่แล้วนะโอ้ยไปไหนกันอะอ๋อมานอนอ้อมกอดกันใต้ดวงดาว หอเรามันไม่ค่อยแบบสวยงามเนาะนี่ มองดวงดาวบนท้องฟ้าไม่เห็นมีดาวสักดวงเลยโรแมนติกโรแมนติกผมว่าเราต้องจองเธอไว้ก่อนนะ ไม่งั้นเราจะไม่ได้เจอเธออีกต้องขอมั่นดูซิว่า เธอจะยอมมั่นกับเราหรือไม่ เอาละ
Cosa Lambalako.
จับตา
Charlovano.
สถานการณ์ที่สำคัญที่สุดในชีวิต ว้าวขอฉันมั่นเหรอ
Shalamonokovala Batista.
ตกลงค่ะ อุ้ยแหวนเพชรสวยมากโอ้ยยินดีด้วยนะฮะ
Lovkabo.
ว้าว ตอนนี้เรามั่นกันแล้วนะครับ เรายังไม่สามารถวูฮู้กันได้จะเตรียมสอบเหมือนกันใช่ป่ะก่อนจะไปสอบขอกำลังใจหน่อยโอเคเตรียมตัวไปสอบอีก3ชั่วโมงก่อนสอบขอกำลังใจหน่อยเดี๋ยวจะไปสอบแล้วนะจะไปสอบแล้วขอกำลังใจหน่อยนะจ๊ะ โอเคได้เวลาไปสอบแล้วฮะเรียบร้อยฮะสอบเสร็จแล้วว้าวบีมเรียนจบภาคการศึกษานี้ด้วยคะแนนสูงติดเกียรตินิยมอีกแล้วนะครับตอนนี้เราจบด้วยเกรด A บวกเย้แล้วก็ได้ทุนก้อนสุดท้ายเป็นเงิน 1,200 ซิมลิออนเรียบร้อยนะครับตอนนี้คืออะไรเกรดเฉลี่ย 3.7 นะไปพักร้อนดีกว่าไหมใช้ชีวิตให้คุ้มนะว่านี่ไงพักร้อนจองตั๋วพักร้อนเฮ้ยจองตั๋วไปฮันนีมูนได้ด้วยเหรอเดี๋ยวฮันนีมูนเอาไว้ก่อนนะไปพักร้อนกันดีกว่าเราชวนไปได้8คนเลยนะเจสซี่ไปแล้วก็พาแม่ไปด้วยดีไหมเนาะไปหมู่บ้านทาเคมิสึดีกว่านะเผื่อจะไป เรียนวิชานินจาด้วยเราเลือกรีสอร์ทหรือโรงแรมดีโรงแรมมังกรพ่นไฟแล้วกันนี่ฮะเอ้ยรถจากสนามบินมารับเราแล้วเอาไปสินี่คิดถึงเจสซี่ด้วยนะเราได้ไปพักร้อนทางครอบครัวเลยนะครับไปกับแม่แล้วก็เจสซี่ด้วยเดี๋ยวเราไปพักร้อนกันเลยมาถึงโรงแรมแล้วโอ้นี่ฮะโรงแรมมังกรพ่นไฟหูสวยมากเลยนะเนี่ยเรามาพักร้อนนะครับ2คน3คนดิมีแม่แล้วก็มีเจสซี่นะครับแฟนของเรานะฮะไปดูซิดูรอบๆของโรงแรม สวยมากๆนะฮะมาเราต้องจองห้องใช่หรือเปล่านะมีกี่ห้อง1 2 3ฝั่งนี้ก็3ป่ะเอาห้องกลางก็ได้นะห้องกลางคนละเตียงแฟนกับแม่นอนคนละเตียงนี่แหละแล้วเราก็นอนโซฟาเอานี่สุภาพบุรุษนะครับสามารถเสียสละได้นะจ๊ะมาจูจุ๊บกันสักหน่อยสิล่ะอุ้ยแม่เห็นหรือเปล่าเนี่ยแม่เห็นด้วย <laughs> โอ้ยจองทัวร์ต้องทัวร์ไปไหนดีอะไปนั่งเรือล่องแม่น้ำหรือว่าเดินสำรวจสถานที่สำคัญดีกว่าเนาะไปครับ ไปกัน3คนนี่แหละนะไปกันหมดเลยไปครับ นี่ไปทัวร์นะครับอารมณ์เหมือนแบบว่าไปทริปอะ ไปกับทัวร์นะฮะไปเราก็ต้องรอนะครับเราไม่ได้ไปเที่ยวด้วยรอเรื่องราวนะครับว่าจะเจออะไรปะอุ้ยฝนตกด้วยอะระหว่างการเดินทางคณะทัวร์สังเกตเห็นด้ามจับบนพื้นมันดูค่อนข้างเก่าแถมยังมีใบไม้ขึ้นรอบๆด้วยแน่นอนว่าทุกคนมีโอกาสได้จะเจอสมบัติโบราณถามไกด์ทัวร์ดีกว่าไกด์ทัวร์โกรธมากตะโกนไม่ให้ใครแตะต้องด้ามจับนั้นแล้วก็ผลักทุกคนให้พ้นทางตกลงไปเรียบร้อยคันยิกๆกันเลยทุกคนเวรกรรมอ๋อลืมว่าเรายังไม่ได้เช็คอินเราแค่จองห้องแต่ว่าไม่ได้เช็คอินก็ว่าทำไมไม่เข้ามาในห้องเลยลืมไปเช็คอินนี่เองงั้นเราไปพื้นที่ส่วนกลางกับเจสซี่แล้วกันนะครับทิ้งแม่อยู่คนเดียวไปตลาดอาหารสามมุมเมืองถึงแล้วนี่คือตลาดอาหารสามมุมเมืองนี่นินจานินจาเจอนินจาแล้วเราจะมาลองขอเรียนวิชานินจาหายตัวครับตอบคำถามข้าให้ถูกแล้วข้าจะยอมเป็นอาจารย์เจ้าสิ่งใดสำคัญต้องมาก่อนระหว่างนินจาหรือดาบนินจาสิครับผมในจิตใจนินจาที่ไร้ดาบเป็นเช่นต้นไม้ไร้ใบเจ้ามันไม่คู่ควรอ้าวไม่ได้ซะงั้นเวรกรรมอดเป็นงั้นเราต้องมาใหม่อีกรอบนะครับเราต้องเรียนวิชานินจาให้ได้นะเรากลับมาที่นี่อีกรอบเอาล่ะคราวนี้เราต้องเรียนให้ได้ครับระหว่างรู้จักตนเองกับรู้จักศัตรูศัตรูดิเจ้าไม่คู่ควรเป็นศิษย์ของข้าเวรกรรมโอ้โหไม่ได้เป็นแล้วมั้งนินจาเนี่ยเราไม่ยอมแพ้ครับเราต้องเจอที่นี่นี่ไงเจอแล้วจริงด้วยต้องได้เป็นนินจาแล้วโอเคครับวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะนินจาจ๋าเจ้าบอกข้ามาก่อนในเวลาหน้าสื่อหน้าขวานอะไรสำคัญกว่ากันความกล้าหาญกับปัญญาขวาร้ายซ้ายดีซ้ายแล้วกันถูกแล้วนินจาที่แท้จริงนั้นจะใช้แค่สมองไม่ได้ต้องใช้ใจที่เปี่ยมด้วยกำลังแรงกล้าเย้เป็นนินจาแล้วมาสอนเคล็ดลับผมหน่อยครับ อย่างนี้นี่เองฟุ่ม เรียบร้อยเจ้าสำเร็จเคล็ดลับวิชาหายตัวย้ายมิติแล้วขอบคุณครับนินจาว้าวเดี๋ยวเราจะลองหายตัวนี่ฮะหายตัวได้แบบนี้เฮ้ยตีลังกาแล้วก็ย้ายมานี่ เชโต เจสซี่เราได้เรียนวิชาหายตัวมาแล้วแหละนะอุ้ยน้ำชานี่อร่อยจริงๆเลยเจสซี่เอาเจสซี่ไปไหนวะอุ้ยมันมืดแล้วอะผมว่าเรากลับบ้านดีกว่าเรามาที่นี่เพื่อมาเรียนวิชาหายตัวย้ายมิติฮะต้อง check out ก่อนปะเรียบร้อยครับ check out แล้วเรามีโทรศัพท์แล้วนี่ก็มากดตรงนี้แล้วก็กลับบ้านครับทุกคนน่าจะสนุกพอแล้วเนาะเราปล่อยแม่ไว้ที่นี่อะแม่น่าจะมีเพื่อนเยอะแล้ว <laughs> ได้เวลากลับบ้านกันแล้วทุกคนนี่อุ้ยเจสซี่ใส่ชุดธรรมดาสวยนะเนี่ยไปกลับบ้านกันเถอะกลับหอเดี๋ยวเตรียมจะกลับบ้านไปอยู่กับแม่แล้วโอเคกลับมาแล้วเรื่องสิทธิประโยชน์จากการพักร้อน BeaMZilver ใช้กับทุกซิมโว้วกลับมาแล้วไปเที่ยวมาตั้งหลายวันคิดถึงหอจังเลยจัดงานเลี้ยงกันเถอะนี่จัดงานเลี้ยงจบการศึกษามาเชิญทุกคนมาได้กี่คนสูงสุด2คนหรอเอาแมทธิวมามึงมาแน่มึงต้องมาเราจะได้สนิทกันอมราพรมาใครก็ไม่รู้เชิญมาให้หมดโว้ ใส่ชุดครุยแล้วจ้าแขกทุกคนล้วนได้รับเชิญเตรียมอาหารเพลงใหม่ล่าสุดให้พร้อมนะถึงเวลาเฉลิมฉลองแล้วแฟนเราใส่ชุดนี้ก็ดีมากเรียนจบเหมือนกันหนอมีคนใส่ชุดคุยมาด้วยนะฮะอมราพรหรือเปล่าเอาละมีบัณฑิต2คนครับตอนนี้เดี๋ยวขอเตรียมอาหารให้ก่อนนะงานเราต้องเตรียมเอาเองจ้างได้ไหมจ้างบาร์เทนเดอร์ก่อนดีเจเดี๋ยวเป็นเองดีเจ มีบาร์เทนเดอร์ด้วยจ้าโอ้ยมันกันอยู่2คนนะปาร์ตี้ของเราเยอะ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 โว้โว้โว้เยอะเยอะเยอะโอเคปาร์ตี้จบแล้วนะฮะ นี่ถ่ายรูปอุ้ยเจสซี่ นี่แชร์เย้ อุ้ย เจสซี่คิดถึงเราอยู่นี่ เป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วนะฮะอุ้ยเอ้า ตอนนี้เราโตแล้วนะครับผมจบด้วยเกรดเฉลี่ย 3.7 นะฮะเจสซี่เดี๋ยวเราเจอกันนะโทรคุยกับเจสซี่นะบอกเจสซี่ว่าถึงบ้านแล้วโอเค เจสซี่เหมือนจะยังเรียนไม่จบนะครับเนี่ยเราเป็นรุ่นพี่หรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอให้นางเรียนจบนะครับเราค่อยชวนมาอยู่ด้วยโอเคไว้เจอกันนะเจสซี่ขอนอนพักผ่อนก่อนแล้วกันกอดแม่ซะหน่อยโอ้ยไม่ได้เจอกันนานมากอะไรวะก็ให้แม่ไปหาที่หอบ่อยๆเยี่ยมมากเลยเรียนจบมาได้เกรดตั้ง 3.7 แน่แม่ชมแม่ชมเจ้า BeaMZilver นะครับก็เติบโตมาอย่างดีนะครับช่วงปี1ก็ยังไม่ค่อย จับทางได้สักเท่าไหร่นะมาจับทางได้ช่วงปี2เทอม2เนาะแล้วก็เกรดดีขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนปี1จำได้เลยคือว่า ได้ C เลยใช่ไหมได้เกรด C มาเลยนะครับหลังจากนั้นก็ได้ A บวก A ลบแล้วก็ A A บวก A บวกมาเรื่อยๆนะครับผมก็ เยี่ยมเลยเนาะเก่งนะครับก็จะบอกว่าเราสามารถพัฒนาตัวเองได้อยู่เสมอเนาะไม่ต้องให้ใครมาบอกนะครับเรารู้ตัวเองเราทำด้วยตัวเองนะฮะก็ฝากข้อคิดนี้ไว้ด้วยนะครับโอเคครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆชอบที่ผมเล่นแบบนี้ใน The Sims 2 นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BeaMZilver ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะถ้าเกิดใครอยากให้ผมทำอะไรในเกม The Sims 2 เองนะครับผมก็คอมเมนต์บอกกันได้นะฮะสำหรับวันนี้คงขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ